ฝ่าบาท ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรพะยะค่ะ ถึงได้เรียกหม่อมฉันมาที่นี่ พระราชวังตอนนี้ องค์ชายเก้าโปรดอย่าขยับ ฮึ นี่เจ้าตัวเล็กเจ้ารู้ไหมว่าทำไมการตรวจสอบความสัมพันธ์พ่อลูกแบบหยดเลือดลงเนี่ย ถึงได้ถูกคนรุ่นหลังหัวเราะเยาะเอา ผมรู้ หนึ่ง การที่เลือดแพร่กระจายในน้ำมันเกิดจากปฏิกิริยาทางกายภาพของแรงดันออสโมซิสและความหนาแน่น โปรดตรวจสอบความสัมพันธ์พ่อลูกด้วยกระบวนการการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ด้วยวิธีความเชื่อสมัยโบราณ ดังนั้นมันจึงไม่เกี่ยวว่าทั้งคู่จะมีความสัมพันธ์พ่อลูกหรือไม่ ไม่ว่ายังไงเลือดนั้นก็จะผสมกับน้ำกันอยู่ดี ไม่ต้องมาใช้เลือดของจักรพรรดิหรอก ใช้เลือดของหนูมาหยดลงแทนยังไงก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันอยู่ดีแหละ นั่นแหละนะ การที่ไม่รู้จักวิทยาศาสตร์ก็ทำให้คนเราต้องตายได้ นางลั่น มันเป็นไปไม่ได้ ฝ่าบาทพวกหล่อนใส่ร้ายหม่อมฉันนะเพคะ ฝ่าบาทเขาจะตรวจสอบอีกรอบ แล้วฝ่าบาทจะรู้ทันทีที่ทำ พวกหล่อนจะต้องแอบเอาอะไรบางอย่างมาเพื่อปลอมผลการตรวจสอบ พระมเหสีหลิว นี่หล่อนจะให้ฝ่าบาทเจาะเอาเลือดของตัวเอง อีกทั้งยังต้องมาโดนดูถูกอีกรอบหรอไงกัน ฝ่าบาทตอนแรกพระมเหสีหลิวก็นอกใจฝ่าบาท ตอนนี้หล่อนก็ยังจะพยายามหลอกลวงฝ่าบาทอีก ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องการทำอันตรายต่อพลานามัยของฝ่าบาทอีก โดยความเป็นจริง หากไม่ฆ่าเธอเสีย จะทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนขึ้นมา ไม่นะเพคะ หม่อมฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะเพคะ พระมเหสีหลิวทรงตรัสอะไรแปลกๆ องค์ชายเก้าอยากให้พระมเหสีหลิวนั้นมีชีวิตที่ดีในวังเพียงอย่างเดียว แค่ทำพรปลาคาร์ฟอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่นี่ยังทำหงส์ที่โผบินขึ้นมาอีก พูดสิ ทำไมองค์ชายเก้าถึงได้ผลักดันหลานขึ้นสู่บัลลังก์ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กคนนั้นมันเป็นลูกขององค์ชายเก้าไงล่ะ ไม่ องค์ชายเก้าต้องการที่จะให้ลูกชายของตนเองนั้นได้สืบทอดบัลลังก์ นี่มันเป็นการก่อกบฏชัดๆเลยฝ่าบาท ฝ่าบาท องครักษ์นำตัวองค์ชายเก้าออกไปแล้วปิดปากขององค์ชายเก้าด้วย ไม่อนุญาตให้องค์ชายเก้าพูดคุยกับใครทั้งสิ้นหรือแม้แต่จะสื่อสารกับโลกภายนอก จนกว่าจะได้รับการลงโทษ อื้ออื้อฝ่าบาทหม่อมฉันยังมีสิ่งที่จะกราบทูลฝ่าบาทก็ สำหรับพระมเหสีหลิวให้ปลดทุกสิ่งทุกอย่างของเธอออกแล้วย้ายเธอไปที่ซอยแห่งความไร้สิ้นสุด ฝ่าบาท ฝ่าบาทพระองค์ไม่เชื่อหม่อมฉันหรอเพคะ เธอจะไม่สามารถออกไปไหนได้ถ้าไม่อนุญาตก่อน ฝ่าบาท สำหรับเหล่าคนใช้ ประหารชีวิตเสียให้หมดอย่าให้เหลือ ฝ่าบาทได้โปรดเมตตาพวกหม่อมฉันด้วย สำหรับพวกเจ้าทั้งสอง ก็แล้วแต่เจ้านายของพวกเจ้าแล้วกัน ท่านพี่ซู นี่ท่านช่างน่าประทับใจมากเลย ซูลู่เซี่ย นี่เธอคิดเหรอว่าฉันไม่รู้น่ะ เรื่องของหลิวลู่หยางทั้งหลายที่เป็นคนส่งข่าวหลุดเหล่านี้มาให้ฉันโดยใช้ใครบางคนส่งมาน่ะ อย่างไรก็ตาม ฉันอยากให้นางลั่นหลิวลู่หยางมันต้องตายอยู่แล้ว ดังนั้นถึงแม้ว่าเธอจะต้องกลายเป็นมีดที่อยู่ในมือของเธอเพื่อฆ่าหลิวลู่หยางแค่นี้ฉันก็ยอม แต่จริงๆ เธอคิดเหรอว่าถึงแม้ว่าเธอจะเคี่ยหลิวลู่หยางออกไปแล้ว เธอจะกลายเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทแทนที่ยายหลิวลู่หยางน่ะ ช่างไร้เดียงสาเสียจริง จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ